ชีวิตคนคนหนึ่ง ตั้งแต่เกิด เริ่มคลาน เดินก้าวแรก เข้าเรียน มีเพื่อนฝูง ทำงาน มีครอบครัว จนอายุกว่า 80 ปี คงผ่านเรื่องราวประสบการณ์มามากมาย ล้มบ้าง ลุกบ้าง หัวเราะ ร้องไห้ สุขทุกข์ปะปนกัน แต่เชื่อแน่ว่า ประสบการณ์เหล่านั้นทำให้เราเข้มแข็ง ยืนหยัดได้อย่างมั่นคง องค์กรองค์กรหนึ่งก็คงไม่ต่างกัน องค์กรใดที่อายุ 80 ปี เท่าคนคนหนึ่ง และยังเข้มแข็ง ยิ่งใหญ่ ประกอบภารกิจหลักสำคัญขององค์กรได้เป็นอย่างดีนั้น น่าจะหมายความว่า องค์กรนั้นมีรากแก้วที่ฝังรากลึก ลำต้นที่แข็งแรง ค้ำจุนให้กิ่งก้านใบได้เจริญงอกงาม ผลิดอกออกผล เกิดประโยชน์ต่อสรรพสิ่งรอบข้างได้เป็นอย่างดี 3 มกราคม 2559 โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จะได้เฉลิมฉลอง 80 ปี แห่งการก่อตั้ง 80 ปีแห่งความยิ่งใหญ่และความดีงาม ที่เริ่มต้น ส่งต่อ รักษา ประคับประคอง ด้วยเรี่ยวแรงความทุ่มเทของแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน มาร่วมเฉลิมฉลองในความภาคภูมิใจของพวกเราชาวสรรพสิทธิ์ ที่ได้เป็นที่พึ่งหลัก ดูแลสุขภาพความเจ็บป่วย ของประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียง มาตลอด 80 ปี ความภาคภูมิใจที่พวกเราทุกคนร่วมสร้าง ความภาคภูมิใจที่พวกเราทุกคนร่วมยินดี
ย้ายหลบคืนมา มาในขณะที่โรงพยาบาลเป็นมีเรือนคนไข้อยู่สี่หลัง เป็นเรือนไม้สร้างพ.ศ. 79ย้ายมาพ.ศ. 89 10 ปี แต่แล้วก็มันก็อยู่ในรูปทรงนี่ละเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดในเรื่องการทำงาน มันก็สิมีในเรื่องของพยาบาล มันก็สิมีทั้งเรื่องวิชาการเรื่องการสอนหลักสูตร ในการพยาบาลสาขาต่างๆเฮาก็จับเอาพยาบาล6คนนี่ละ เจ้าต้องสอนอันนั้นเจ้าต้องเฮ็ดอันนี้ เจ้าเฮียนมาแล้วเจ้าต้องเฮ็ดเป็นหลายเป็นหน่อยเป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็เฮากับบุญอันหนึ่งเฮามีนักเรียนผู้ซอยพยาบาล นักเรียนผู้ซอยพยาบาลนี่เฮียนหมดสูสันเม็ดเด็ก จิตเวชเฮียนหมดทุกอย่างแต่ก็เฮียนอย่างละน้อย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 ปีเดียว หลักสูตรปีเดียว
ในส่วนนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราสำนึกบุญคุณของโรงพยาบาลที่ ได้ส่งให้เราไปเรียนแล้วก็กลับมาทำงานในส่วนหนึ่งนะคะเราถือว่าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นี่เป็นบ้านหลังที่หนึ่งเพราะว่าใน7 วันเนาะ5 วันเราอยู่ที่โรงพยาบาล2 วันเราอยู่บ้าน เพราะนั้นอันนี้ก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเป็นบ้านหลังที่หนึ่งของเรา แต่ในส่วนของงานก็ มีความภาคภูมิใจตรงที่เราเองเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ที่ได้รับคัดเลือก ให้ได้เป็นคณะทีมพัฒนา ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเมื่อก่อนนี้มี 17 จังหวัดแต่ตอนนี้มี 19 จังหวัด เราก็ได้ไปพัฒนาพร้อมกับกระทรวงในนามของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ถ้าพูดถึงผลงานนี้ได้มีส่วนผลักดันให้โรงพยาบาลของเราเนี่ย ได้ผ่าน ISO 9002 ซึ่งตอนนั้นก็มี 3 หน่วยงานนะคะมีอุบัติเหตุฉุกเฉินแล้วก็ห้องคลอดงานกายภาพบำบัดประเด็นหนึ่งที่ มีความภาคภูมิใจที่สุดก็คือ เป็นผู้ที่นำธรรมะไปใช้ในหน่วยงานได้ 100% นะคะ ก็ได้รับรางวัลจาก พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีพระวรราชาธิดามาศนะคะ
ภูมิใจที่ได้อยู่ได้กินน้ำโรงพยาบาลนี่นะครับ เพื่อนก็เลี้ยงเฮาแน่ประกันสังคมก็ได้รับเงิน OT เนี่ยหาสอเนี่ย POP เนี่ยนะครับ ก็ดีใจนะครับใน ส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลดูแลประชาชนและเจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงพยาบาลนี่ครับ
การเปลี่ยนแปลงมันก็เปลี่ยนแปลงหลายๆรูปแบบครับส่วนมากจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับจากที่แต่ก่อนก็เป็นตึกเก่า4ตึก ตึก1ตึก2ตึก3ตึก4เดือนนี้ก็มีตึกใหม่ๆเกิดขึ้นหลายครับพวกระบบการทำงานก็เป็นระเบียบมากขึ้นกว่าเก่านะครับมีระเบียบแบบแผนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ระบบต่างๆก็ดีขึ้นครับ
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ทุกคนช่วยกันครับ ร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าขยะเศษหนึ่งเวลาย่างไปย่างมาอยากให้เก็บถิ่มถังขยะ มันว่าที่ย่างเห็นแล้วก็ที่ย่างหนีก็บ่แม่น อยากให้ทุกท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับตั้งใจร่วมกันครับ
ก็พัฒนาไปหลายอยู่ค่ะโดยเฉพาะเรื่องความสะอาดของโรงพยาบาล เพราะว่าเคหะนี่เขาทุกซอกทุกมุมทุกพื้นที่ของโรงพยาบาลตามที่ว่าหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเพิ่นจะร้องขอมาบางที่เพิ่นบ่ร้องขอเฮาเห็นมันสกปรกเห็นมันบ่เป็นตาเบิงจังซี่เฮาก็เข้าไปเฮ็ดให้ค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงของโรงพยาบาลนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการให้การบริการผู้ป่วยนะคะ ที่มีระบบการทำงานที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะที่มีคุณภาพแล้วก็มีความประทับใจและมีความสุขกับการทำงานที่นี่นะคะ กับเจ้าหน้าที่พี่ๆทุกคน ที่อยู่ที่นี่นะคะ ดูแลกันดุจพี่น้องและญาติมิตรนะคะ
มาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็20 กว่าปีแล้วครับก็ภูมิใจในการที่ได้เฮ็ดงาน ส่วนเป็นเจ้าหน้าที่รปภรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาล ก็ให้การจราจรดูแลความปลอดภัยทรัพย์สินของทางโรงพยาบาลส่วนต่างๆครับ
ภูมิใจครับภูมิใจที่ได้มาทำงานมาปฏิบัติงานที่ศูนย์ส่งต่อนี้แล้วก็มารับราชการที่โรงพยาบาลศูนย์สรรพสิทธิ์นะครับเป้าหมายสูงสุดก็ เพื่อ ให้บริการ ประชาชนนะครับให้เต็มประสิทธิภาพ
สิ่งที่ภาคภูมิใจได้ทำงานที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์คือเป็นส่วนหนึ่งในการ ให้รับบริการของผู้มารับบริการของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ให้ได้มีความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
ได้มีความภูมิใจที่ได้มาทำงานอยู่ในจุดนี้ นี่ได้ช่วยเหลือสังคม และก็ซ้ำกับบ้านเฮาหลังหนึ่ง ที่ได้อยู่ได้กินก็เพราะทำงานอยู่ที่นี่ ก็เลยภูมิใจก็รักในอาชีพนี้เฮ็ดทุกอย่างอยู่ในนี่ทั้งถูพื้น เข้าเฟือก เรียกคนไข้ไปเรียกขาอยู่กับหมอทำทุกอย่างที่อยู่นี่นี่
ภาคภูมิใจก็เห็นเป็นปรับปรุงขึ้นหลายนะครับก็ปรับปรุง แล้วก็พัฒนาหน่วยงานต่างๆอันนี้ก็หลายระบบขึ้นหลายนะครับหน่วยตรวจต่างๆก็ดี
ความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลในการดูแลผู้ป่วยให้หายจากการป่วยและกลับบ้านได้
ภูมิใจบ่คะคือจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะคะมีให้เฮามี รายได้ เป็น ได้ใช้จ่ายในครอบครัวค่ะส่งลูกส่งเต้าได้เรียนหนังสือนะค่ะ
ครับมีความ ประทับใจและภูมิใจที่ได้มารับใช้ในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ในหน้าที่ของพนักงานขับรถ <laughs> ครับผมชีวิตความเป็นอยู่ก็ สามารถเลี้ยงครอบครัว ได้เป็นที่พึ่งที่พาของครอบครัวได้ครับผม
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกท่านสำหรับส่วนร่วมในคุณค่า ความดีงามของชาวสรรพสิทธิประสงค์ 3 มกราคม 2559 ร่วมยินดี เฉลิมฉลอง 80 ปี โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จากรากแก้วที่มั่นคง สู่ผลิตผลความเป็นเลิศ